ตลาดพระบาทครับ มีน้องนักเรียนเข้ามาไหว้พระตรงนี้ครับ สบายดี พวกน้องอยู่ปอใด
ห้า
ปห้าหรอ อยู่ลาวเขาเรียนฮอดปอใด
ฮะ
อยู่ลาวเพิ่งมีฮอดปอใด
หมดสิบ
มเจ็ด เอาขนมมาให้มีขนมให้ครับ
เขาจะเอาขนมมาให้ ใจ
ขนมอ้ำนะครับ
Thank you so much
เราเป็นคนลาว
Thank you ขอบใจ
ขอบใจ
มาจากไทยมาจากไทยมาจากไทยตัว
มีเรียนให้สะสมอยู่
ฮะอะไรนะ
เรียนไทยค่ะ
เรียนไทยเรียนว่าอะไร ก็ถ้าเจอคนไทยก็สมมติก็บอกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน้าพี่เหมือนคนญี่ปุ่น
เออ ว่าอ๋อไม่ <laughs> คนไทยครับ
ที่ใส่แว่นเราเหมือนคนญี่ปุ่น
รอ เด็กนักเรียนไปโรงเรียนกันเหรอ ลืมถาม ว่าน้องไม่ไปโรงเรียนกันเหรอหรือว่ามาทำอะไรกันครับ เขาก็เดินไปเดินมานะครับ หรือว่าโรงเรียนที่เราเขาไม่ได้เรียน ตอนบ่ายเหรอ อ๋อนี่ตอนบ่ายใช่ไหมตอนบ่ายก็ไม่ค่อย มีคนนะเพราะว่านี่วันอังคารนะครับ นี่นะครับก็กำลังบูรณะ เจดีย์อยู่นะครับแล้วก็มีกุฏิเก่าเนาะ ก็เรียงหลังคานะครับ อันนี้คือ วัดศรีพุทธบาท ทิพารามนะครับ ข้างบนสามารถเดินลัด ไปที่เอ่อ พระธาตุภูสีได้นะครับจะมีทางเชื่อมให้ไปแต่ว่าก็จะมีค่าธรรมเนียม ค่าบัตรนะครับขึ้นไปสามหมื่นกีบนะครับ ถ้าขึ้นทางปกติก็สามหมื่นกีบกัน โอเคคนส่วนใหญ่ก็ก็ขึ้นไปนะ ไปดูพระอาทิตย์ตกกันตอนเย็นนะครับ